มัดนี้นี่เป็นมัดพิเศษนะจัดหนักจัดเต็มให้กับผู้กู้เด้อพี่น้องเขา มัดนี้มีการต่อตอกเกิดขึ้น เพื่อให้ความร่วมไม้ร่วมมือต่อตอกสองเส้นสามเส้นเอาเด้ออันนี้เป็นการยอกๆกัน ควันดำนะพี่น้องเอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปได้แล้ว หาทักทายสบายดีเนาะมื้อนี้ พา พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง เอ่อการกู้เข้าเนาะ มื้อนี้เรามี รถไถมานำกันหนึ่งทีมก็คือ มีห้าคันนะ ส่วนทีมงานเพิ่นกำลัง เตรียมตัวสิกินข้าวอยู่พู้นอยู่เทิงเที่ยง อยู่เทิงเที่ยงนะ สิพามาเบิ่งว่ากู้เข้ามื้อนี้มันสิมีซอสเด็ดอันใดได้บ่นี่มีรถนำกันห้าคันเนาะเพิ่นสิได้ เปลี่ยนใส่ตีนแท็กแบบนี้ ลง กู้เข้า ฮอดเดือนนี้แล้วยังน้ำน้ำยังบ่แห้งพี่น้องเอ้ยยังได้กู้เข้าลุยตมกันเด้อ นี่ มีทั้งสี่เกียร์แล้วก็สามเกียร์นำ มามื้อนี้มีสามเกียร์ สองคันเนาะแล้วก็สี่เกียร์สองโอ้สามคันซั่นดอกแล้วก็มีสี่เกียร์เอสองคัน ส่วนนาซิกู้นี่พูน อันนี้ภูพนังเด้อพี่น้องเด้อ นาซิกู้นี่ละแม่นอยู่พุ่นละ อยู่นาพุ่นละติดหัวพุ่นละเนาะ ติดหัวมาทางพี่เป็นนาสองร่องหั่นแหละ นาสองสองร่องหั่นเนาะซิกู้มื้อนี้ เดี๋ยวไปกินข้าวน้องพระเจ้าก่อนเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง นำกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ ดาวกระจายด้วยเนาะ เดี๋ยวไปกินข้าวน้ำเพิ่นก่อน กินข้าวกันพี่น้องเลย เบิ่งเพิ่นมีอย่างให้กินนี่เลย มีลาบมีลาบมีแกงหน่อไม้ คาดบ่ได้ก็คือฝาเขียวโซฟาเขียวเด้อ เออโซฟาเขียวได้บ่ได้บอกโซฟาแดงได้เบิ่งฝามันได้เด้อ เออกินซ้ำกินซ้ำนี่ก็พอกินน้อยเดียวมื้อนี้
แก้คนละแก้วสองแก้วไปก่อน
กินน้อยเดียวมื้อเนี่ย
โอ้ย
<laughs>
กินหมด
แก้ว
ลองเบิ่งก่อนเนาะ
นี่สายจวดเจ้าเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สายจวดเจ้าเก่า
เด้อเอาเรื่องนี้เด้อ แต่ว่าพวกเด้อ
จะลงเฟซแล้วเนี่ยคลิปนี้นะ เอาเราจะไปรุ่นน้ำกันเนาะซอสเด็ดมันสิเป็นแน่ใดเนาะผู้ใดสิปีนคณาคาเอิกอหย่างกันเบิ่งกัน เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆพี่น้องเฮา
เอ้ยเข้า
เอาเริ่มแก้กันแล้วเนาะ อ่าซุมหนึ่งมัดซุมหนึ่งแก้เนาะสองคันเพิ่นแก้กันก่อนละ คันหนึ่งไปปู๊นกันสิฮอดแก้มนาละ อันนั้นบนอันนี้นี่บนเถียงอ่ะนะ บนเถียงที่เฮาอ่ะนะกินข้าว แต่ว่าคันนั้นขึ้นแคมนาละ แต่คันนี้นี่คันที่สองนี่อยู่นี่ ลงมากู้กันอยู่ห้าคน หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากับผู้ถ่ายวิดีโอเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันว่าสิมีช็อตเด็ดให้ซูมกู้ได้จังไดเดี๋ยวมีการแกล้งกันเกิดขึ้นพี่น้องเหรอ ติดตามนำกัน นี่ตัวการได้ตัวการ โบกมือได้โบกมือได้โบกมือทักทายกล้องนะ มีพี่ <laughs> เอารอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทีมโหดมันหาซ้ำใดนะติดตามนำกันไปเรื่อยๆพี่น้องเหรอ เอางานนี้มีการแกล้งกันเกิดขึ้นนะพี่น้องเหรอ นี่อันนี้นี่คือเส้นดึกดำบรรพ์เนาะเขาเจ้ามาเอาเฮียงกันเขาเจ้าก็ที่มีการแกล้งกันแบบนี้ อันนี้มัดเข้าติดต่อเฟือง <laughs> เดี๋ยวเขาเจ้ามาดึงเอาก็สิรู้สึกนะมันที่เป็นอะไรนะเดี๋ยวถ้าเบิ่งนะพี่น้องเขาถ้ารุ่นนำกันว่า เขาเจ้ามาดึงนะมันที่เป็นอะไรนะครับพระเจ้าสินำมาไทยเนาะ อันนี้ อันนี้ก็หัวหน้าสีนวลเนาะ เดินมาซอยกู้เข้ามาเนี่ย ที่มีการแกล้งกันนะซุ่มกู้นะซุ่มกู้มีสองคันรถสองคันสองคันรถนี่ก็ประมาณสามสี่คน ทีมงานนำกันมื้อนี้ก็ประมาณแปดเก้าคน นานน้อยเดียวดอกแต่ว่าหางเอาทีมงานมาหลาย เอามัดนี้นี่เป็นมัดพิเศษนะจัดหนักจัดเต็มให้กับผู้กู้เด้อพี่น้องเขา มันนี่มีการต่อตอกเกิดขึ้น โอ้แต่เป็นตอกกับบ่ได้ใจพี่น้องเลย เบิ่งเอาจากมันน้อยมันใหญ่ไปเลย บ่อยากโซหน้าโซตาเนี่ยว่าผู้มันนี่ สุกูคนอยู่พ้นแถวเที่ยวสองแล้วเด้อเด้อ เที่ยวแรกขั้นบ่ได้ถ่ายมัดที่ข้าพเจ้าอันมัดติดเฟืองไว้นี่บ่ได้ถ่าย แต่ว่าเที่ยวนี้นี่ได้ทีมงานเพิ่นให้ความร่วมมือละ เพิ่นให้ความร่วมไม้ร่วมมือต่อตอกสองเส้นสามเส้น เอาออกเส้นหนึ่งว่ะ อ่าสองเส้นนะพี่น้องมัดใหญ่ๆกันเลย เดี๋ยววันที่จังไดเนาะนี่มีการแกล้งกันเกิดขึ้นนะพี่น้องเด้อ อย่าด่าหมาอย่าด่ามาอย่าด่ามาใส่กันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นการยอกๆกัน ในช่วงบรรยากาศในวันว่างๆบ่แม่นว่างว่างบ่แม่นว่างเฮ็ดเวียกบ่แม่นเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องเนาะ ทั้งเฮ็ดเวียกทั้งว่างเนาะ เออมีเวลาแบบ ยอกล้อกันพอมี อารมณ์ในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเอ้ยกัดเขี้ยวใส่ข้างแน่พุ่นนะ ยกขึ้นบ่ล่ะบัดนี้มันใหญ่วะ ยกได้บ่หรือมันติด <laughs> บอกว่ามัดติดอยู่ เอาติดไว้เอาติดไว้ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะว่าเวลาเขาเจ้ามาดึงเอาแล้วมาติดกอเฟืองแล้วก็จะสิว่านั่นเด้ เออ ร่มขี้ตุ่มพี่น้องเลย เอามีช็อตเด็ดกันเลยพี่น้องเลยขาละ โอ้มันมีคันนาน้อยอยู่นี่ โอ้เข้าเฮีย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเข้าเฮีย ใส่ลายโพดนี่ผู้ใส่นะผู้ไอ้อ้วนนี่ เนี่ย ยูสามคน อ้าวไปได้แล้วพี่น้อง เบิกที่ไปบุญบืนขึ้นแคมนาได้บ่อน บ่เหลือเนาะแคมนานี่ดินแข็งๆนี่บ่เหลือ ไปได้แล้วพี่น้องเหรอ เอายังใส่ติ๊กติ๊กเข้า ยังใส่ติ๊กติ๊ก กล่องน้อยนึง เอาขึ้นให้เบิดเนาะหาบ่วันนะย่านแต่เข้าบ่เบิด มัดแล้วเหรอเด้อปัจจุบันนี้เด้อ มัดแล้วแล้วเนาะ มีแต่เอารถมาแก้เอา อันนี้ทีมงาน ผู้คนมัดน้ำกัน <laughs> เด้อนาเด้ออยู่ภูพนังพี่เด้อ เก็บขึ้นแล้วมาลุ้นน้ำกันว่ารถมันที่ไปไหวบ่เนาะ ว่ารถสีเท่าๆได้นั้นหนึ่งละ สภาพผสมประกอบปันใด อ้าวว่าสิแกล้งให้คนดึงอะนะมัดเข้าอยู่ <laughs> โอ้แม่เราได้มัดนี่ได้เนี่ย มาเดียวจบแล้วเบิดทง มาลุ้นน้ำกัน โอ้พี่ตัวเลย มันโยนช่อยได้ ควันดำแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มาโยนช่อยได้มาโยนช่อยได้ ไปแล้วไปแล้วไปได้แล้ว อ่าจังหวะนี้ต้องหากองนุนเนาะมาเพิ่มอีกสองแห่งงาน <laughs> เดี๋ยวเราพอดีมาหาทางออกอยู่ทางหน้าพี่แหละ โอ้ใครได้แต่มันบุจมลงตื้นพี่ หนักได้เข้าเขาเจ้าใส่หลายเลย โอ้ควันดำเลย อยู่ซอยอีกสี่แห่งงาน ห้าแห่งงานกับโซเฟอร์โซเฟอร์ก็ยู่พี่น้องเลย นี่อันนี้คูโบต้าเด้อ อี ที รุ่น อี ที เนาะ คูโบต้า อี ที แต่เครื่องบ่ได้ใช้งานมาจนแล้วหาก็มาใช้มันก็เลยเกิดอาการเสียเอือดได้นึง ไปได้บ่ด้านนี้รอดบ่รอดบ่รอด โอ้มีอาการจมแล้วพี่น้องเอ้ย หาช้อนนี้สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันจมเนาะสิได้ไปยู่รถซอยจากก่อน ต้องเอิ้นหากำลังเสริมอีกตื่มอีกเนาะ <laughs> ไปกันนาใหม่ดิเอาไปได้นะพี่น้องเฮาเบิ่งสภาพบ่อนคา มันคันนาพอดี อันนี้บ่อนลม นี่นี่น้องนี่นอกหนักสุดเลย อ่าก็ไปได้ โอ้ไปละ อันนี้แรงงานผู้เพิ่นยูรถซอยของยานี่ โอ้ข้างแน่พี่น้องเอ้ย เอาลุ้นกันต่อ อ่ะเสร็จภารกิจแล้วเนาะจอดรถแล้ว พอดีเที่ยงกับพอดีแล้วพี่น้องเขา แล้วเราเด้อกูเข้าตอนนี้รถปั้นกำลังปั้นอยู่ทางอู้เห็นไหม นี่รถปั้น รถปั้นกำลังปั้นอยู่เนาะ โกลเด้นโบ เอาเดี๋ยวพักเที่ยงกินข้าวก่อนข้าเจ้าพักส่วนที่ข้าเจ้าปั้นก็ให้ข้าเจ้าปั้นไป สมเฮาครูเข้าแล้วก็ตอนนี้กำลังยากเข้าเฮียงกัน เดี๋ยวกินข้าวกัน
กระจุงไว้ผู้มากระจุงไว้ให้
สิบปลายเป่า
ไหวก็
เราอบเฟือง บางอย่างนี่เขาเจ้าอะนะ เอาไปเฟืองไว้กูกองเฟืองพวก
เฮ็ดเป่า
ไปเบิ่งก่อนมันมันสิได้จากเป่าหรอครับ
หมอเจ้า
ฮะ
เบิ่งซื่อเลย
บ่ฮอดซาวอ่ะ
เบิ่งซื่อเลย
หัว
เหนียวประมาณ
สิบสิบนาทีต่อสิบห้าเป่าเข้ามา เอาวัยรุ่นจะตีกันแม่ทางรุ่มนะ
ไปตีกันแม่ เอาเข้ามานะ
อ่ารอบเที่ยงนี่มีปิ้งปลาครับตำ
บ่กินก็เข้าไปเนี่ย
มะฮุ่งตำมะทั่ว
แม่นพอแล้วกินแล้ววะ
อันนี้นะแม่มืออ่อนนะ มืออ่อนยินใช่ไหม
ได้ตรงออกต่างหากเลย
อ๋อส่งต่างหากกันเนาะอันนั้นไหม
ไล่ออกหมด
มันยังให้กินเนี่ย
ได้ตรงเม็ดเข้าออกต่างหาก
เจ้าภาพบอกว่าคันกินเหล้าอันน่ะ
เฟืองล่าง
กินเหล้าอันน่ะอยู่ในถุงนี่บ่เบิดแล้วบ่ให้เมื่อ
นั่นเลยครับปั้น
จัดไปนะสายจวดเนาะ
อุ้ยน้ำบอกแดด